สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมยืนอยู่นะฮะท่านผู้ชมว่าแปลกตาแปลกที่นะก็ไม่แปลกครับเป็นบรรยากาศปกตินะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสันเขื่อนทุ่งเพนนะฮะสันเขื่อนทุ่งเพนนี่ก็จะมี ข้างบนนั้นก็จะมีรอยพระบาทเขาคิชฌกูฏ ท่านผู้ชมก็จะเคยขึ้นมาจะรู้ว่าระยะทางหนึ่งกิโลเนี่ยต้องเดินไปนะฮะรถขึ้นไม่ได้ เป็นงานนมัสการรอยพระบาทประจำปีนะหรือเขาเรียกกันคำโบราณก็พระบาทพวงนะครับ หลวงพ่อเขียนนะครับท่านสร้างรอยพระบาทเขาคิชฌกูฏเนี่ยเปลี่ยนชื่อโดยท่านเองนะครับ ท่านคนที่เรียนรู้แล้วก็จะรู้เรื่องราวของรอยพระบาทเขาคิชฌกูฏนี่มายังไงท่านพ่อเขียนเนี่ยเอามาจากประเทศอินเดีย นะครับชื่อนะครับแล้วมาเปลี่ยนเป็นอำเภอเนี่ยเป็น ส่งทางราชการเดินเอกสารต่างๆให้เป็นรอยพระบาท เขาคิชฌกูฏนะเพื่อจะมีเขาคิชฌกูฏในประเทศไทยนะครับตามที่ท่านเล่าไว้นะครับ ด้านนี้นะฮะก็จะเป็นสันเขื่อนต่างๆศรัทธานะครับถ้าข่าวนี้ออกไปนะหลายคนโทรมาถามผมเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงบอกไม่รู้ แต่จะเสื่อมไหมเสื่อมเสื่อมเสียด้วยคนนี่แหละครับเพื่อประโยชน์ของคนที่ทำบุญนะผู้ชมก็ต้องชมแล้วก็มีวิญญาณในการชม ผู้คนที่มาบนเขาคิชฌกูฏเนี่ยปีหนึ่งประมาณล้านกว่าคน นะครับล้านกว่าคนนะ จะดูคลิปแล้วดูไปนี่ก็ประมาณสักสิบกว่าล้านสิบเอ็ดล้านกว่านะมากกว่าตรงนี้นะฮะท่านก็ต้องคิดแล้วก็ไตร่ตรองว่าสังคมเรากำลังเปลี่ยนไปนะด้วยเงิน ด้วยทางราชการก็ช่างด้วยอะไรก็ช่างที่ภาพที่เห็นนี้ผมให้ผู้ชมเห็นว่าเปิดหน้ากล้องมาจากนี้นะท่านเคยเห็นตลอดวิธีเปิดงานต่างๆผู้ว่าจะคนแล้วคนเล่าสิบกว่าคนที่ย้ายผ่านมาเนี่ยนะฮะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ ตรงนี้ท่านผู้ชมต้องคิดแล้วกันอย่างเงี้ยอย่างอย่างพี่ๆทหารเนี่ยป่าไม้เนี่ยเขาไม่เคยมีนะครับเก้าอี้ตั้งด่านเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเขาคิชฌกูฏนะครับที่มีทหารฮะพี่ๆน้องๆมามาดูแลเหมือนอยู่ชายแดนมากเลยท่านผู้ชมช่วงนั้นไปคิดนะครับจะมาไหว้รอยพระบาทแต่ละทีแล้วมาเจอภาพอย่างนี้ท่านจะคิดยังไงเป็นเพื่ออะไรหรอ เพื่อเงินใช่ไหมครับเพื่อเงินเงินมันใช้ได้ทั้งหมดแล้วอยากจะให้เป็นของพุทธศาสนาที่ทำกันถูกต้องเขามาทำบุญเขาก็ได้ไปอย่าเป็นอย่างวัดหลายๆวัดที่เสียเรื่องการเงินนะครับท่านผู้ชมมันจะเสียทั้งหมดเสียพื้นที่ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นรูปหลวงปู่ด้านนี้ หน้าผากเวรเอามาให้เก็บให้
มาแล้ว มีครับ อยู่ข้างล่างบนครับ ขึ้นไปถึงไหนเนี่ยเขามีเวลาขึ้นลงนะ ผมรับผิดชอบไม่ไหวนะบอกให้นะ เออเอาเป็นทหาร
เอ่อมีมีมอไซค์จับมอไซค์อยู่ไหนมอไซค์อยู่ไหนอะ บนบนครับข้างบนสุดเลย
ตรงป่าไม้
ครับเดี๋ยว
ไม่ยากค่ะยากตอนกี่ลง ไม่เป็นไรถ้าตั้งรับไม่ได้ก็ยาก รถอยู่นะ
วางกระเป๋าใหญ่
กลับกันนะรอแป๊บนึง
เร็วพี่